แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 23 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี และมีการพูดถึงเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะสำหรับรายละเอียดที่จะมีการแถลงใหญ่ในวันพรุ่งนี้ 24 กรกฎาคมโดยนายกรัฐมนตรี วันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ล่าสุดแอปพลิเคชันทางรัฐได้เพิ่มปุ่มหรือเมนูขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งรายการนะคะ นั่นก็คือให้เรายืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาย้ำเตือนสำหรับใครที่ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้ว และใครที่ยังไม่ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเอาไว้ เพื่อรอรับการลงทะเบียน รับเงิน 10,000 บาทนะคะ โดยพรุ่งนี้จะมีการแถลงใหญ่นะคะ โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาติดตั้ง จากนั้นก็กดเข้าไปที่แอปนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ สำหรับใครที่ยังไม่ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะคะ ลงทะเบียนขอรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตต้องการหลักฐานแสดงตนเพื่อความปลอดภัยและทำให้แน่ใจว่าบัญชีของท่านถูกต้องและเป็นของผู้ใช้จริง กรุณาทำรายการต่อไปนี้ยืนยันข้อมูล นั่นก็คือยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน และรอรับรหัสยืนยันทาง SMS นะคะพอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านเพื่อรับรหัสยืนยันทาง SMS หรือ OTP นั่นเอง เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไป กดรับรหัสทาง SMS หรือ OTP เมื่อได้รหัสมาแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม 6 ช่อง กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ลงทะเบียนขอรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตผู้ให้บริการขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่อไปนี้ เลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มให้เรากดอนุญาตนะคะ สุดท้ายก็จะมาที่หน้าสำเร็จยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือสำเร็จนะคะ กดตกลง ก็จะกลับมาที่หน้า เตรียมพบกันเร็วๆนี้นะคะ เป็นหน้าสีน้ำเงินเข้ม ไม่ต้องตกใจ ก็คือยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาติดตั้งก็ให้ไปดาวน์โหลดซะนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีรายละเอียดชัดเจนทุกเรื่อง เพื่อที่จะเปิดลงทะเบียนในวันที่ 1 สิงหาคมนี้สำหรับใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็รอความชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้แอดจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบ ว่ากลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนจะทำอย่างไร ลงทะเบียนวันไหน พรุ่งนี้มาอัปเดตกัน